มะกรูดค่ะคุณผู้ชมร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ ต้นใหญ่ดกมากๆเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาทำสูตรน้ำยาไล่ยุงแบบง่ายๆเนาะโดยการใช้วัสดุจากที่บ้านเรานี่แหละนะคะ จากสมุนไพรนั่นคือมะกรูดนั่นเองเดี๋ยวเราไปเก็บมะกรูดกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาทำน้ำยานะคะไล่ยุงกันค่ะ ฝนตกอากาศครึ้มนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในสวนแล้วก็ในบ้านของเรานี่ยุงจะเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ไล่หรือว่ากำจัดไปกัดเรานี่คันมากๆเลยนะคะ เป็นพาหะการนำเชื้อโรคมาหาเราด้วยนะคะ โรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำสูตรไล่ยุงในบ้านกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็จะใช้มะกรูดค่ะ ใครมีมะกรูดนะคะ ช่วงนี้นี่จะดกมาก เก็บมาใช้ประโยชน์ค่ะ ทั้งไล่ยุงนะคะ แล้วก็ดับกลิ่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำนะคะ ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ โอ้โห เงาวับเลยนะคะ แถมยังกลิ่นหอมอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ จากผิวของมะกรูดนี่แหละนะคะ ไล่ยุงกัน เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยชอบนะคะ แมลงต่างๆ แมลงสาบจิ้งจกตุ๊กแกนะคะ แมลงหวี่นะคะ ใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ สูตรนี้ ต่อไปค่ะ ใช้ใบมะกรูดด้วยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ในใบมะกรูดนี่เขามีน้ำมันหอมระเหยเช่นกันนะคะ นอกจากประกอบอาหารได้แล้วนะคะ ยังเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ เราจะใช้ดึงน้ำมันหอมระเหยนะคะ ออกมาให้ได้เยอะ มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ขวดพลาสติกนะคะ ขวดพลาสติกนะคะ คุณผู้ชมนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนี่แม่จิ๋มล้างแล้วแหละนะคะ แต่มันยังไม่แห้งนะคะ เห็นเป็นคราบๆอยู่เนาะ แล้วก็มาตัดค่ะ ตัดครึ่งเลยนะคะ ใช้คัตเตอร์นี่แหละ หลังจากที่เราตัดขวดพลาสติกเรียบร้อยนะคะ เราก็ นำฝาออกนะคะ เวลาใช้ทำแบบนี้นะคะอ่าเราเตรียมขวดพลาสติกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ามาดูวิธีการทำต่อไปค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่อยากใช้ขวดพลาสติกมีแก้วนะคะ ก็ใช้เป็นแก้วได้นะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็มาหั่นเอาเฉพาะเปลือกมะกรูดค่ะ ใช้เท่าไหร่ล่ะคะแม่จิ๋มนะคะ เท่าไหร่ใช้ได้ค่ะไม่กำหนดนะคะ อยากได้หอมกลิ่นหอมเยอะๆมากๆ ก็ใส่ผิวหรือว่าเปลือกมะกรูดเยอะๆเลยค่ะ หั่นเปลือกมะกรูดเรียบร้อยนะคะ เราก็มาฉีกใบมะกรูดค่ะ ทำไมถึงฉีกนะคะ เพื่อที่จะให้กลิ่นเขาออกมาเยอะๆนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำทั้งไล่ยุงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกับดักแมลงด้วยนะคะ พวกแมลงสาบต่างๆนะคะ ได้กลิ่นนี้นะคะ รับรองหายเกลี้ยงเลยจ้า วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ จากขวดพลาสติกนะคะ ที่เรา ตัดไว้เมื่อสักครู่นะคะ เรียบร้อยนะคะ เปลือกมะกรูดนะคะ บีบน้ำลงไปด้วย น้ำมันหอมระเหยเขาจะอยู่ตรงเปลือกมันนี้แหละนะคะ กลิ่นเขาจะแรงแมลงต่างๆจะไม่ค่อยชอบนะ จะใส่สักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ใบค่ะ ใบมะกรูดที่เราฉีกนะคะ อัดลงไปเลย หรือถ้าบ้านไหนนะคะ ไม่มีลูกนะ มีแต่ใบก็ใช้เฉพาะใบมะกรูดได้นะคะ สูตรเราสามารถดัดแปลง ได้ตามความเหมาะสมว่าเรามีสิ่งไหนเราก็ใช้สิ่งนั้นนะคะ ถ้าใครหายากนะคะ เราก็ไปใช้สูตรที่เราหาทำได้ง่ายๆนะ นี่แม่จิ๋ม แนะนำเพราะว่าบ้านแม่จิ๋มมีมะกรูดเยอะแล้วก็ หลายท่านนะคะที่ มีมะกรูดที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าเป็นใบอย่างเงี้ยค่ะ เราไปตลาดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ซื้อมาสักกำหนึ่งเงี้ย ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เป็นการดึงนะคะ น้ำมันหอมระเหยออกมาได้เยอะๆหน่อยกลิ่นแรงๆนะคะ คือใช้น้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ ขวดหนึ่งก็สิบกว่าบาทนะคะ เทลงไปเลย เยอะแค่ไหนนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งอะ นำไปตั้งไว้ตรงที่มีแมลงวัน แมลงหวี่นะคะ ได้เลยนะคะเนี่ย เขาจะไม่เข้าใกล้นะคะ หรือถ้าใกล้ๆนะเขาจะบินตกลงไปเลย เพราะว่าเราทำกับดักเขาด้วยนะคะ วันนี้ไม่ใช่ไร่อย่างเดียวนะ <laughs> ใส่น้ำส้มสายชูประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งก็ใช้นิ้วหรือช้อนก็ได้นะคะ จิ้มจิ้มลงไป เขาก็จะท่วมพอดีนะคะ เท่านี้ก็พอแล้วเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ด้านบนเนี่ย ตรงคอขวดนะคะ ไว้ทำไรนะคะ คุณผู้ชมก็ตั้งไว้เลย เราเอาไว้ทำกับดัก แมลงหวี่แมลงวันนะคะ หรือว่ายุงนะคะ ถ้าตกลงไปก็คือเขาไม่สามารถบินย้อนกลับมาได้นะคะ ตายได้เลยค่ะ ประโยชน์สองต่อนะคะ คุณผู้ชม นำไปวางไว้ตามมุมอับมืดต่างๆในห้องได้เลยค่ะ อีกหนึ่งวิธีสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะไล่แมลงหวี่นะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามแม่จิ๋มนะคะ ว่าใช้สูตรอะไรไล่แมลงหวี่ ใช้สูตรเดียวกันนี่แหละนะคะ คุณผู้ชมตั้งทิ้งไว้ก่อนนะคะ สักสามสิบนาทีนะ แล้วก็กรองเฉพาะน้ำค่ะ ใส่ที่ฉีดพ่นนะคะ ไปฉีดตรงที่มีแมลงหวี่แมลงวันเยอะๆได้เลย หรือว่าจะใช้ลักษณะแบบนี้ ตั้งไว้ตามมุมหรือว่าตรงที่มีแมลงหวี่แล้วก็แมลงวันมาเยอะๆก็ได้เช่นกันค่ะ ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นำไปวางตามมุมอับต่างๆนะคะน้ำแม่จิ๋มก็วางไว้แล้ว แต่น้ำแม่จิ๋มกรองเฉพาะน้ำนะคะ บ้านแม่จิ๋มยิ่งมีส่วนเยอะนะคะ ยิ่งเยอะเลยค่ะ อ่ะ เราก็ตั้งไว้เลยแบบนี้นะคะ ช่วยไล่พวกแมลงสาบด้วยนะคะ ที่บ้านแม่จิ๋มนะคะ เย็บผ้านะคะ โดยเฉพาะเราหย่อนขานะคะ คุณผู้ชมนี่แม่จิ๋มก็จะวางไว้ตามมุมแบบนี้เลยนะคะ มันชอบกัดขาค่ะ คุณผู้ชม <laughs> วางไว้ได้เลยนะคะ สามสี่ วันเราก็เปลี่ยนทีนึงค่ะ ถ้าเขาตกลงไปนะคะ ยุงก็เสร็จเลย แต่นี่ก็จะเป็นวิธีไล่ยุงนะคะ ด้วยสมุนไพรง่ายที่เราหาของในบ้านนะคะ คุณผู้ชมสะดวกวิธีไหนก็ใช้ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ยุงอันตรายมากๆ ต้องรีบจัดการค่ะ คนที่บ้านมีเด็กเล็กๆนะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ ให้ตั้งหรือว่าวางไว้ตรงที่เด็กเขาเอื้อมไม่ถึงนะ หน้าฝนนะคะ ยุงจะเยอะมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมรีบทำเลยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไล่ยุงนะคะ ไม่ให้มากัดตัวเราแล้วก็คนในบ้านด้วยนะคะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ